ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคุณนามของมารดาบิดา มาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง พระพุทธศาสนา เป็น ศาสนาที่เชิดชูพ่อแม่เป็นหลัก คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาจึง ยกพ่อแม่ ให้สูง เหมือนกับ คุณนามของมารดาบิดาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ ข้อแรกก็คือ พระพุทธศาสนาเชิดชูพ่อแม่เปรียบเหมือน พรหม เปรียบเหมือนพระพรหม ของ บุตรธิดาทุกคน ภาษาบาลีท่านให้คำว่า พระมาติมาตาปิตโล มารดาบิดาชื่อว่า เป็นพรหมของบุตร สาเหตุที่ ท่านยกให้เป็นพรหมของบุตรเพราะว่า พ่อแม่นั้นปฏิบัติ ต่อบุตรธิดาทุกคน โดยใช้ พรหมวิหารธรรมสี่ประการ นั่นก็คือเมตตา รักใคร่ปรารถนา จะให้ ลูกของตนเองเป็นสุข กรุณาความสงสาร คิดช่วยลูกให้พ้นทุกข์ มุทิตาพอยินดี เมื่อ ลูกได้ดิบได้ดี และอุเบกขาความวางเฉย ไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อ บุตรถึง ความวิบัติ นี่เป็นคุณธรรมของ พ่อแม่ที่พุทธศาสนายกให้เป็นพรหม ของบุตร ในประการที่สอง ท่านยกพ่อแม่ เปรียบเสมือนครูเหมือนอาจารย์ ท่าน ให้คำว่า ปุพพาจริยาติ วุจเล พ่อแม่ชื่อว่าเป็น บุรพาจารย์ คือเป็นอาจารย์ของแรก คนแรกของบุตรทุกๆคน พ่อแม่สอนบุตรให้พูดได้ ให้พูดคำเพราะ ให้พูดคำต่างๆสอนกิริยามารยาทนิสัยใจคอ ให้ประพฤติปฏิบัติอย่างไร พ่อแม่เป็นผู้สอนมาก่อน เป็นผู้ให้คุณธรรมต่อลูกมาก่อน ก่อน ครูอาจารย์ทั้งหลาย และใน ประการที่สามก็คือ อาหุเนยยาจะ ปุตตานางปชายะ อนุกัมปกา พ่อแม่นั้นชื่อว่าเป็น อาหุเนยยะ คือเป็นพระ เปรียบเสมือนพระ ผู้ที่ คอยรับเครื่องบูชาของบุตร เพราะเป็นผู้ทนุถนอม บุตรมาก่อน ฉะนั้นเมื่อบุตรธิดาโตขึ้น ทำมาหาได้ ก็ควรจะดูแลพ่อแม่ เลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงสองอย่างเลี้ยงใจก็คือ ไม่ทำให้พ่อแม่ เสียใจ เลี้ยงตัวก็คือเลี้ยงด้วยปัจจัยสี่ ข้าวปลาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม นี่เป็น คุณนามของมารดาบิดา ของบุตรธิดาทุกคน บุตรธิดาทุกคนควรจะเชิดชูพ่อแม่ มีพ่อแม่อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตนเอง ถ้าจะให้ดีก็ อัดรูปของพ่อแม่แขวนคอ ออกจากบ้านก็ยกมือไหว้พ่อแม่ และมีพ่อแม่เป็นที่พึ่งที่อาศัย ที่พึ่งทางใจ อัดรูปของพ่อแม่มาแขวนไว้ที่คอเนี่ย ดีกว่าไปเอารูปอะไรก็ไม่รู้มาแขวน ดีหรือไม่ดีเราไม่รู้ แต่พ่อแม่นั้นมีพระคุณต่อเราอยู่มากมาย ท่านมีพระคุณต่อเราอยู่มากมาย ฉะนั้นควร บุตรธิดาควรจะอัดรูปพ่อแม่แขวนไว้ที่คอ แขวนไว้ตลอดเวลา และความเจริญรุ่งเรืองแล้วอยากเจริญก็เจริญ จะร่ำรวยก็ร่ำรวย ดีฝ่าเอาวัตถุอื่นๆเอาคนอื่นๆมาแขวนคอ ซึ่งเราก็ไม่รู้จัก เพียงแต่โฆษณาชวนเชื่อว่า ปกป้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่พ่อแม่นั้น คุ้มครองบุตรธิดามาแต่แรกเกิดตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนเจริญเติบโต อาตมาฝากไว้ให้คิดเจริญพร